ก็กล่าวสวัสดีน้องชาว ZooGo Channel นะครับ วันนี้เรามาพบกับ การพูดคุยเนาะเกี่ยวกับ patch ใหม่เนาะเนี่ยที่มีหอคอยงาช้างมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไร ซึ่งวันนี้ในคลิปนี้ผมจะอธิบายแค่เรื่องเดียวนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบั๊กนะครับของ โปรแกรมที่มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากการอัปเดต patch นะครับ หลายคนคงไม่ทันเนาะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะครับ มา ก็คือว่า นี่ครับ จะเปิดอันนี้นะ ก็คืออันนี้โค้ดเนี่ยไปใส่กันนะครับ ในเว็บเพจในเพจของมันเลยนะครับมีโค้ด2โค้ดเนาะแต่ว่าสิ่งที่ตอนเช้ามีการอัปเดต patch เนี่ยไปนะครับ ซึ่ง ถามว่าอัพอะไรมากนะครับ มีเพิ่มนะครับ พื้นที่ล่านะครับของโอเลนเข้าไปเพิ่มเนาะ dungeon ใหม่ของคอยงาช้างที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ และกิจกรรมครบ100วัน ซึ่งเนี่ยครับพวกกิจกรรมเนี่ยนะฮะเนี่ยกิจกรรม100วันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของปลดผลึกวีรบุรุษตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมตามภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่สาระสำคัญหลังจากนี้ครับผมก็คือว่ามันอัพหอคอยงาช้างมาทุกอย่างมันดู perfect เนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออันนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราเข้ามาในกลุ่มเนาะเผื่อใครไม่ทันผมก็จะมาอัปเดตให้ฟัง นะครับ ก็คือว่า skill ม่วงครับผมมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะสิ่งที่เราเจอเนี่ยตอนเช้าตอนประมาณหลังจากเปิดประมาณภายใน1ชั่วโมงนะครับ มันมีกล่องเกิดขึ้นแชท ครับ กล่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น กล่องเนี่ยมันเป็นกล่องที่ใช้ เพชรเข้าไปซื้อครับผม หลังจากเพชรเข้าไปซื้อเนี่ย มันจะทำการสุ่มครับผม ให้ไปอยู่ในส่วนของ skill นะครับ เป็น skill นะครับ ซึ่งมันก็คือ skill ม่วงนั่นเองครับผมเนี่ยเศษหมึกม่วงนะครับทำให้เกิดอะไรขึ้น คือแอดมินมันอัพผิดไว้แชท แอดมินมันอัปเดตผิด ซึ่ง ถามว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงเนี่ยขณะนี้ทีมงานได้หยุดการขายชั่วคราวตอนเนี้ยมันตอนเมื่อเช้าเนี่ยมันเปิดประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพอมันทุก อะไรอ่ะทุกเซิร์ฟเวอร์ได้กันบานเลยแชทได้กันเยอะมากๆเลย นะครับได้กันเยอะสุดๆแล้ว บางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบอกเฮ้ยฉันยังไม่ได้เข้าตัวละครเลยฉันจะทำยังไงครับ ก็มีคนเรียกร้องนะว่าให้หยุดแล้วก็ดึงคืนครับผม ไอแอดมินก็บอกแน่นอน เราเรียกคืนแน่นอนครับ 100% นะครับ ก็จะดึงคืนแต่ว่าคนนี้ก็ถามเอามาดึงกลางอากาศได้เลยเหรอเปล่าครับจริงๆมันต้องปิดครับณปัจจุบันเนี่ยผ่านมาเกือบจะ12ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้มีการปิดครับ คือต้องรีบปิดและดึงออกครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ต้องรีบปิดและดึงออก เพราะอะไรถ้าคุณไม่ดึงออกมันจะเหลื่อมล้ำมากครับ เพราะอะไรเพราะว่าคนน่ะ มันจะไปทำ skill ม่วงแล้วมาใช้ ซึ่งถามว่า skill ม่วงแต่ละอาชีพอะ skill ม่วงแต่ละอาชีพอะเนี่ยครับ skill ม่วงแต่ละอาชีพมันโกงมากๆเลยนะเนี่ย Shadow Step หรือยิ่ง Wizard เนี่ย Wizard อ่ะมาดู Wizard นะ Wizard เนี่ยอย่าง Meteor เนี่ยเห็นไหม8คน แล้วรวม Restore Casting ก็ได้เป็น 16 คนนะทีเดียวนะ ซึ่งมันเยอะมากอะนะครับ รวมถึงหลายๆ skill ของแต่ละอาชีพอะต้องรีบครับผมบอกเลยต้องรีบเนี่ยต้านทาน skill หรือ Shadow Step คือคุณต้องรีบแก้ไขครับ ด่วนเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วยังไม่แก้นะครับ ถ้าคุณไม่แก้เดี๋ยวมันจะเอฟเฟกต่อหลายๆคนนะครับ หลายๆคนในเกมนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับ ทีมงานรีบแก้ด่วนครับผม และขอบคุณที่ทีมงาน action นะครับ แล้วก็หวังว่าภายในเนี่ยก่อนเที่ยงคืนเนี่ยต้องรีบแก้ไขเนาะหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้ารีบแก้ไขด่วนครับ ครับวันนี้เผื่อใครไม่ทันนะครับ มาตามอ่านในบอร์ดได้ครับตอนนี้สนุกสนานมากครับผม โอเค เรามาอัปเดตข่าวประมาณนี้ และก็ขอบคุณ ที่อัปเดต patch ไวขึ้นนะครับ แต่แก้ bug นิดนึงเขาอาจจะไปใส่เหล็กของเกาหลีเนาะคนได้ม่วงบานเลยนะครับโอเค งั้นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ก็ล่าสุดนะครับ อันนี้ระหว่างตัดคลิปเลยนะครับ อันนี้รับ คือทางทีมงานได้กำลังแก้ไขอยู่นะครับ ก็คือจะเรียกคืนเนาะไอ้พวก skill เนาะ นะฮะพวก skill ทั้งหมดเนาะ นะครับ ดึงกลับนะครับ ดึงกลับทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง ของที่ผิดพลาดไปนะครับ ดึงกลับแล้วก็ชดเชยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับ ที่ปรับปรุงแก้ไขและแก้ไขอย่างรวดเร็ว ภายในยังไม่ถึง 12 ชั่วโมง นะครับ หวังว่า Lineage จะอยู่เล่นกันไปนานๆนะทุกคน นะครับ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะในการแก้ไขแล้วนะครับ พร้อมทั้งชดเชยด้วย นะครับ ชดเชยนะครับ โอเคงั้นแค่นี้ครับ สวัสดี